สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับอยู่กับช่องNAO Ontourชีวิตนักเดินทางเนาะเดี๋ยว ตอนนี้น้าโอก็มาที่บ้านหนองปลือเนาะเป็นบ้าน ที่อยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านน้าโอนะครับ ที่มาตากข้าวที่จังหวัดบุรีรัมย์เนาะ วันนี้ก็เดินทางมาหากาแฟดื่มเนาะ มาซื้อพวกกระสอบข้าวอะไรด้วยเนาะก็ มาที่ร้านที่บ้านหนองปลือเนาะบ้านยักษ์ ยักษ์นี่เขา สร้างมานานแล้วเหรอครับตรงนี้
อะไรนะคะ
ยักษ์ เนี่ย
ยักษ์นี้มานานแล้วค่ะ เกิดมาก็เห็นเลยอะค่ะ
เกิดมาก็เห็นเลยเนาะ
ใช่ เกิดมาก็เห็นตั้งแต่เด็ก
อ๋อ ใช่ครับเพราะว่า ผมมาที่นี่หลายปีก็ยังเห็นอยู่แบบนี้นะไม่รู้ว่ามีกี่ปีแล้ว
ย่า ก็คือเกิดมาแต่เห็นตั้งแต่เด็กน้อยแล้วไม่รู้ว่าสร้างมานานหรือยังแต่เกิดมา
ครับผม ที่นี่เขานับถือเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านหรือไงครับ
อะไรนะคะ
หรือไงเป็นนับถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านนะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ
ตรงนี้เขาจะ
ครับนี่นะครับเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวน้าโอจะพามาดูเนาะ นี่นะครับ ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านนี้นะครับบ้านหนองปืนเนาะก็จะเป็น ยักษ์เนาะถามพี่เขาก็ว่า สร้างมานานแล้วเนาะเกิดมาก็เห็นอยู่แล้วเนาะ ก็จะเป็นกราบไหว้บูชาอยู่เนาะ ตรงนี้จะเป็นร้านกาแฟนะครับที่น้าโอมา กินนะครับที่บ้าน หนองปือตรงนี้นะ อยู่ใกล้ๆกับวัดเลยนะครับหน้าร้านกาแฟเนาะ รสชาติดีนะครับน้าโอก็มากิน ประจำนะถ้าเกิดเดินทางมาที่บุรีรัมย์นะครับ นาโอมาที่นี่ก็มากินประจำเนาะถ้าเกิดได้เดินทางมาที่บุรีรัมย์เนาะตอนนี้ก็มาเกี่ยวข้าวมาตากข้าวเนาะ
พี่แฟนจะรู้ดีค่ะ
ครับผม
กาแฟเนสแก้วนึงค่ะ
ที่นี่ชื่อร้านอะไรนะครับ
ตอนนี้นาฬิกาแฟค่ะ
อ๋อเนยกาแฟ นาฬิกา นาฬิกาแฟ <laughs> นาฬิกาเนี่ยเนาะ ก็เป็นนาฬิกาแฟเนาะ ของผมได้แล้วใช่ไหม อ๋อเท่าไหร่ครับแก้วเท่าไหร่
75
75 บาท
แก้วละ 25
อ๋อครับแก้วละ25นะโอเค ของนาโอก็ได้แล้วเนาะขอบคุณค่ะ ก็เดี๋ยวก็จะเดินทางไป ตากข้าวต่อเนาะมาหาซื้อ อุปกรณ์ก่อนนิดหน่อย โอเคขอบคุณมากนะครับ ได้มาแล้วนะครับนี่มากับแม่พากับน้อง MJ เนาะวันนี้สวัสดีครับก่อนน้อง MJ
สวัสดีครับ
สวัสดีสวยๆแล้วสวัสดีสวยๆ สวัสดีครับวันนี้มาทำอะไรครับ
มาเสือขอนแก่นครับ
พูดดีๆ <laughs> มาซื้อของกินนะมากับแม่พาเนาะก็แวะซื้อกาแฟนะครับดื่มเนาะ มาซื้อกระสอบด้วยเนาะเดี๋ยวก็จะไปตากข้าวต่อเนาะเจอกันนะครับ นี่ครับ
เจอกันที่ไหน
ตรงนี้จะเป็นยักษ์เนาะบ้านยักษ์เนาะบ้านหนองปือใช่ไหม หนองปือเนาะบ้านยักษ์เนาะ เนี่ยร้านกาแฟอยู่ตรงนี้นะหัวมุมรสชาติดีนะครับนาโอก็ มาที่นี่ก็มาแวะซื้อกินอยู่ ประจำนะตรงนี้นะโอเคเจอกันครับ มาดูหนุ่มกัปตัน ตากข้าวก่อน <laughs> เป็นไงบ่าวกัปตัน ไม่ร้อนแดดแล้วไม่ใส่รองเท้า ร้อน กี่กองเนี่ยวันนี้ มากี่คันแล้ว มากี่คันแล้ว ฮะ เยอะอยู่ <laughs> นี่เป็นวิธี ตากข้าวนะครับของ ที่บ้านนาโอนะที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เขาจะเกลี่ยตากไว้ประมาณ2แดดเนาะถ้าเป็นพื้นปูนแบบนี้เนาะแดดจัดๆนี่ก็ประมาณ2วันก็ได้เก็บ ตากให้แห้งนะครับ อันนี้ก็ใกล้แล้วเนี่ย ฝั่งด้านนี้ก็แห้งหมดแล้ว เดี๋ยวช่วงเย็นก็เก็บนะครับ ฝั่งด้านนี้ ก็ที่มาใหม่ก็จะตากต่อเลย วันละเท่าไหร่ ตากข้าว
ครับ
วันเท่าไหร่ตากข้าว
200ครับ
200วัยรุ่น รับจ้างตากข้าววันละ200ตากได้กี่วันแล้วกัปตัน3 วัน อ๋อ3 วัน น่าจะอีกหลายวันอยู่มั้งเนี่ย อีก 2-3 วันอยู่มั้ง <laughs> ของเขาเยอะไหม เยอะไหมของพี่ลืม แล้วพ่อไปไหนวันนี้
พ่อไปทำงาน
พ่อไปทำงานที่ไหน ในเมือง
ในแถวคูเมือง
แถวคูเมือง ทำอะไร
น่าจะก่อสร้าง
ก่อสร้าง อ๋อ เรียนอยู่ชั้นไหนแล้วเดี๋ยวนี้
ม.3
ม.3 แล้ว โอ้ โตแล้ว หาเงินเป็นแล้ว <laughs> เรียนต่อไหม ต่อปวช.
ไปเรียนเทศบาล1
เทศบาล
แถวใกล้เทคนิค
อ๋อ ใกล้เทคนิค อ๋อ ตรงนั้นเนาะ เทศบาล ปีหน้าก็จะต่อม.4 ช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมนะครับ น้องๆเขาก็มา ตากข้าวเนาะ เป็นช่วงหน้าเกี่ยวข้าวด้วยเนาะ โอเคนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะ คลิปนี้นะโอก็ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ